โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนะครับหัวข้อถัดมานะครับ ตอนนี้เราจะมีการปรับปรุงนะครับไอตัวอย่างเมื่อกี้ให้มันดีขึ้น จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดเรา run นะครับ จะเห็นว่าสัญญาณที่เข้ามานี่นะครับ ก็จะมีเหมือนกับสัญญาณรบกวนอยู่เยอะพอสมควร ตอนนี้นะครับให้สังเกตนิดนึง ในระหว่างที่ run นะครับ ผมสามารถคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการดูนะครับ probe probe ในที่นี้เนี่ยทำให้เราสามารถเห็นนะว่าข้อมูลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นก่อนเนี่ยว่ากราฟตัวนี้เนี่ยมันมีสัญญาณรบกวนอยู่เยอะ ถ้าเกิดเราอยากให้สัญญาณมันดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือการเฉลี่ยค่า ตอนนี้ในการเฉลี่ยค่านะครับ มันมีหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ ก็มาดูกันแล้วกันนะฮะว่าต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ก็คือผมก็จะ stop มันก่อนนะครับ ตอนนี้การเฉลี่ยค่านะครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือ ผมจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ จากเดิมเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นสีฟ้า เส้นสีฟ้านี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นลายริ้วๆอย่างนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น Dynamic Data ซึ่งมันเหมาะสำหรับการแสดงผล แต่ไม่เหมาะสำหรับการคำนวณ ดังนั้นผมต้องเปลี่ยนจาก Dynamic Data เนี่ยให้เป็นรูปแบบอื่นก่อน ในที่นี้ <coughs> ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ผม search คำว่า DDT หรือ Dynamic Data มันจะมี Convert from Dynamic Data ให้เราเลือกใช้ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนจาก Dynamic Data ให้เป็น Scalar ก็คือเอาเฉพาะ voltage มันออกมานะครับ โอเคนะ ดังนั้นที่ออกมาตัวนี้นะครับ จะเป็นแค่ voltage ที่มันเฉยๆ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อนะครับ ผมจะลากเส้นตรงนี้ไปที่ขอบ การลากเส้นไปที่ขอบตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าเราสามารถส่งข้อมูลตรงนี้นะออกไปข้างนอกได้ แต่แทนที่ผมจะส่งออกไปข้างนอกเฉยๆนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ คลิกขวานะครับ ตรงนี้ และผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนมันโดยใช้ Shift Register Shift Register หมายความว่าค่าตัวเลขที่วิ่งเข้าไปทางขวามือนี่นะครับ จะโผล่ทางซ้ายมือในรอบหน้า ดังนั้นผมสามารถเก็บค่าเก่าค้างออกมาได้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเก็บค่าเก่า 3 ค่ามาบวกกับค่าปัจจุบันแล้วทำการเฉลี่ย ซึ่งอันนี้คือหลักการของ moving average นะครับ filter ซึ่งมันจะช่วยกรองสัญญาณรบกวนออกไปได้ ดังนั้นผมจะเอาค่าเก่า 3 ค่ามา ผมก็จะทำการคลิกขวาที่ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็สั่ง add element แล้วก็ add element ดังนั้นอันบนสุดจะเป็นค่าครั้งก่อน รองลงมาก็เป็นครั้งก่อนก่อน ถัดมาก็เป็นครั้งก่อนก่อนก่อนนะครับ เราจะเอาค่าพวกนี้นะครับมารวมกัน วิธีรวมกันนะครับก็คือเรามาที่การคำนวณตรงนี้นะครับ ในกลุ่มของ numeric เนี่ยนะครับ จะมีเรื่องของการบวกลบคูณหารให้เราใช้ ผมจะเอาตัวที่เรียกว่าเป็น compound arithmetic มาใช้ จะเห็นนะครับว่าตอนลากเข้ามาตอนแรกจะมีแค่2 input เราให้เราลากโผล่ไปเป็น4 input แล้วก็ต่อสายนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดสายไม่สวยก็ขยับได้นะ ให้มันสวยๆ โอเคนะครับ 1 2 3 4 เส้นครบละ ดังนั้นสิ่งที่เป็น output ออกมาตรงนี้ก็คือ ค่าปัจจุบันบวกค่าครั้งก่อน บวกค่าครั้งก่อนก่อน แล้วก็บวกค่าครั้งก่อนก่อนก่อน ดังนั้นเราก็จะเอาถัดไปนะครับ ก็คือไปทำการหาร การหารนะครับ ในนี้ก็จะมีบล็อกหารอยู่นะครับ ก็คือบล็อกนี้แล้วก็ลากเข้ามานะครับ ลากสายต่อ ตอนนี้เราจะหาร 4 ก็ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วสั่ง create constant แล้วก็ใส่เลข 4 ให้มัน ก็จะเป็นการหาร 4 นะครับ ตอนนี้ถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการเอากราฟเนี่ยไปโชว์พร้อมๆกัน ดังนั้นในการโชว์พร้อมๆกันเนี่ยผมต้องมีลูกเล่นนิดหนึ่ง ผมจะลบเส้นนี้ออกนะครับ ลบเส้นนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นการ merge signal นะครับ merge signal ความหมายของ merge signal คืออย่างนี้นะครับผมจะเอา convert to dynamic data เข้ามา รับค่าสเกลาแล้วเปลี่ยนเป็น DDT เหมือนกัน เพื่อให้มันกลายเป็นเส้นสีน้ำเงิน แล้วใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า merge signal นะครับ ใช้วิธีการ search เอานะครับ merge signal merge signal นะครับทำให้เราสามารถได้เส้น 1 เส้นที่เกิดจากเส้นย่อยมากกว่า 1 เส้นมาลงกันได้ ดังนั้นผมก็จะ merge signal นะครับของอันดั้งเดิมกับอันใหม่นะครับ แล้วเราก็ลองรันดู ให้สังเกตนะครับ เส้นสีแดงนะครับ กับเส้นสีขาวที่เป็นเส้นของน้อย จะเห็นว่าเส้นสีแดงของเราเนี่ยจะมีความเรียบมากกว่าเส้นสีขาวนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเจอกับปรากฏการณ์ของสัญญาณน้อยนะครับ ดังนั้นด้วยวิธีอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถวัดค่าแล้วก็ทำการฟิลเตอร์ส่วนของสัญญาณรบกวนเนี่ยออกไปได้นะครับ โดยการใช้หลักของ moving average ซึ่งกรณีนี้คือ 4 จุด moving average นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างถัดมานะครับของการที่เราวัดสัญญาณแล้วประมวลผลก่อนจะนำไปแสดงผล ซึ่งจะเห็นว่ามีกราฟได้ 2 เส้นด้วย ด้วยการใช้ moving ใช้การ merge signal นะครับ